Open Floor from C B R E รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง
ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่ Open Floor from CBRE ค่ะ อี พี นี้วันดีคล้ายพุธขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ เราเคยพบกันมาแล้วใน สาม อี พี ก่อนหน้านี้ อยากฝากทุกคนกด follow หรือ subscribe ฟัง CBRE Thailand Podcast ทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะคะ เพื่อมาฟังเรื่องราวแบบนี้กับเราได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับ อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่องตลาดอสังหาภูเก็ตกันค่ะ เป็นตลาดที่ต่างไปจากทำเลอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่สุดเลยเกี่ยวกับภูเก็ตนี้ก็คือพี่เพชร ประกายเพชรมีชูสาร หัวหน้าแผนกซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ต CBRE ภูเก็ต พบกับพี่เพชรกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพชร
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอียน
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเอี้ยนเนี่ยก็ดูอสังหาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นอสังหาเป็น residential ฝั่งกรุงเทพนะคะ หรือว่าเป็น resort home ใกล้ๆกรุงเทพ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอี้ยนอยากรู้ว่าตลาดอสังหาภูเก็ตทำไมมันฮอตจังเลยอ่ะ เอี้ยนอยากรู้ว่าเอ่อตลาดภูเก็ตวันนี้ภาพรวมมันเป็นยังไง พี่เพชรพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดภูเก็ตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากนะคะ กลุ่มลูกค้าที่เคยมองหาซื้อบ้านพักตากอากาศ แล้วก็รวมถึงคอนโดนะคะจากตลาดหลักที่เป็นตลาดต่างชาติ กลุ่มชาวฮ่องกงสิงคโปร์หรือจากลูกค้าชาวยุโรปเองเนี่ยค่ะรวมถึงต่างชาติที่ทำงานในแถบเอเชีย และตลาดจีนและตลาดรัสเซียนะคะที่ซื้ออสังหาในภูเก็ตเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ยังเดินทางมาภูเก็ตไม่ได้นะคะด้วยเนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทาง แต่จริงๆแล้วภูเก็ตเราเนี่ยถือถือว่าโชคดีมากๆนะคะที่ยังได้รับการตอบรับเนี่ยจากลูกค้าภายในประเทศ ซึ่งเป็นลูกค้าชาวไทยนะคะรวมถึงลูกค้าชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพด้วย ที่ยังคงมองหาและพิจารณาการซื้ออสังหาในภูเก็ตอยู่ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยทาง CBRE นะคะของภูเก็ตเนี่ยเราได้มีการปิดวิลล่าเป็นจำนวนหลายหลังนะคะกับผู้ซื้อที่เป็นลูกค้าคนไทยและต่างชาติที่มองหาซื้อบ้านพักตากอากาศ ช่วงก่อนกรกฎาที่ภูเก็ตเราเองเนี่ยยังไม่ได้เปิดประเทศให้ลูกค้าต่างชาติเดินทางเข้ามา ลูกค้าคนไทยให้ความสนใจในตัวภูเก็ตเนี่ยเยอะขึ้นนะคะน้องเอียน ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยอย่างสมัยก่อนเนี่ยจะนิยมเที่ยวต่างประเทศ ตอนหลังเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็มีการเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยมากขึ้น เพราะว่า ตัวเองเนี่ยออกไปเดินทางในต่างประเทศไม่ได้
อืม แปลว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตลาดหลักเดิมของเราที่เป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ที่ซื้อในภูเก็ต ก็กลายเป็นว่าคนไทยก็กลับมาซื้อของเรากันเองอย่างเงี้ยเหรอคะพี่เพชร
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือซึ่งจะดูได้จากตั้งแต่ต้นปีนะคะทางเราเนี่ยมีการปิดขายวิลล่าจำนวนหลายหลังให้กับผู้ซื้อที่เป็นคนไทยนะคะและเป็นต่างชาติที่อยู่ในประเทศกัน
อืม อืมค่ะ แล้วจริงๆแล้วตัวภูเก็ตเองเนี่ย ในช่วงที่ที่เรายังไม่เปิดประเทศ ลูกค้าต่างชาติยังเข้ามาไม่ได้ ภูเก็ตเองเป็นที่พี่เพชรเล่าให้ฟังก็คือคนไทยก็นิยมไปภูเก็ตอยู่แล้ว พี่เพชรพอที่จะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วภูเก็ตมีอะไรมากกว่านั้น
ตัวภูเก็ตเองเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยที่ค่อนข้างครบครันนะคะรวมถึงคุณภาพชีวิตเนี่ยด้านอากาศหรือภูเก็ตเราเองเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งนะคะเนื่องจากเป็นเกาะมีชายหาดที่สวยงามอากาศถ่ายเทเราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์อยู่ตลอดเวลาหลายๆท่านค่ะพี่คิดว่าคงคุ้นเคยกับการไปหัวหินพัทยาเขาใหญ่กันอยู่แล้วแต่สำหรับภูเก็ตเนี่ยพี่ก็มองว่าเป็นเกาะที่มีความหลากหลายในตัวของเขาเองถึงที่ต่างชาติหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะมองว่าภูเก็ตเนี่ยเป็น world class destination นะคะที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวทางด้านเชิงธรรมชาติท่องเที่ยวเรื่องของในชีวิตยามค่ำคืนรวมถึงเรื่องอาหารการกินต่างๆที่มีให้ลองให้ทานอย่างน้องเอี้ยนเองถ้าอยากอยู่กรุงเทพเนี่ยอาจจะต้องไปเข้าคิวทานอาหารถ้าอยากจะทานอย่างมิชลินสตาร์อย่างภูเก็ตเนี่ยเราก็มีร้านหลายๆร้านที่ได้รับมิชลินสตาร์โดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวยืดยาวหรือคอยระยะเป็นเวลานานนะคะ
เล่าให้ให้เอี้ยนฟังแบบนี้เอี้ยนก็รู้สึกแบบคุ้นเคยนะคะ เพราะจริงๆช่วงสองปีที่ผ่านมาเอี้ยนเองก็มีโอกาสเดินทางไปภูเก็ตในหลายๆครั้ง เพราะว่าชื่นชอบค่ะ ชื่นชอบทั้งอาหาร ชื่นชอบทั้ง activity อย่างที่พี่เพชรเล่าให้ฟัง แล้วแบบนี้ลูกค้าคนไทยเขาซื้อ property ภูเก็ตส่วนใหญ่เขาซื้อไปทำอะไรคะพี่เพชร
คนไทยที่มองหาซื้อ property ที่ภูเก็ตตอนนี้นะคะจะเน้นไปเรื่องของ end user และเป็น family และจะเดินทางกันมาเป็นครอบครัวหลังจากเขาซื้อเนี่ยเขาก็อยากจะมาใช้ property ของตัวเองมากกว่าแต่หลังๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องคิดเรื่องของการปล่อยเช่าด้วยหากไม่ได้มาใช้เพราะมีจะมีหลายๆโครงการในภูเก็ตตอนนี้นะคะที่ทางเจ้าของโครงการเองเนี่ยจะรับบริหารการปล่อยเช่ารวมถึงจัดหาบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านการปล่อยเช่ามาดูแลกลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะคะหรือไม่ก็หาเชนโรงแรมเข้ามาบริหารให้
แล้วแล้ว Product แบบไหนที่ลูกค้าคนไทยให้ความสนใจคะตอนนี้ค่ะ
ต้องแบบพูลวิลล่าเลยค่ะน้องเอียนจะได้รับความสนใจมากในขณะนี้คนไทยต้องการพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวมากหรืออยากได้พื้นที่สีเขียวในบริเวณบ้านที่เยอะขึ้นและไม่อยากไปใช้สระว่ายน้ำเนี่ยของ common area เลยมองหาพูลวิลล่าและตอนนี้จริงๆบริเวณที่ได้รับความนิยมมาก ในภูเก็ตก็จะเป็นในช่วงของส่วนของบริเวณที่เราเรียกว่าลากูน่านะคะหาดบางเทาหาดรายันหาดสุรินทร์และรวมถึงกำมะลา บริเวณนี้เราเรียกว่าเป็นโซนหลักๆของ residential zone จะมีบ้านพักอยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะ Coffee Club ค่ะร้านคาเฟ่ต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะรวมถึงวิลล่ามาร์เก็ต พอร์เตอร์เดอะภูเก็ตบายเซ็นทรัลหรือบีชคลับต่างๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนไทยเนี่ยได้ย้ายลูกเนี่ยลงมาเรียนที่ภูเก็ตด้วยเพราะว่าเรามีโรงเรียนนานาชาติ
ว้าว ฟังดูภูเก็ตเหมือน ทำเลที่อยู่อาศัยในฝันเหมือนกันนะคะพี่เพชรเพราะจริงๆแล้วเอี้ยนมีเพื่อนอยู่คนนึงนะที่เขาก็ย้ายสำมะโนประชากรทั้งครอบครัวไปอยู่ภูเก็ตเลยค่ะพี่เพชรพอเขามีลูกเขาก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานแบบเขาก็คืออาจจะไม่ได้ต้องเข้าออฟฟิศตลอดเวลาเขาอาจจะต้องมีการแบบเข้าไปพูดคุยหรืออะไรบ้างตามนัดหมายในการทำงานของเขานะคะเขาอาจจะแบบเดือนละสองถึงสามครั้งเพราะฉะนั้นน่ะแปลว่าเขาสามารถรีโมทตัวเองไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วเขาก็เลือกภูเก็ต
ค่ะ
โอเคทีนี้แล้วเอี้ยนอยากรู้ว่าที่ผ่านที่ที่พี่เพชรเล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะพูดแต่แต่ว่าพูลวิลล่าได้รับความนิยมอันนี้ก็พอจะได้ไอเดียแล้วแหละแล้วตลาดคอนโดล่ะคะพี่เพชร
อืมตลาดคอนโดเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการนะคะของผู้ซื้อเหมือนกันนะคะแต่ว่าห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่มีค่อนข้างขนาดใหญ่ก็คือจะเป็นจำนวน สองถึงสาม ห้องนอนเพราะลูกค้าเนี่ยที่ซื้อตอนเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่ซื้ออยู่เองมากกว่าเน้นเรื่องของการปล่อยเช่าเพราะฉะนั้นเขาต้องการจำนวนห้องที่เยอะขึ้น
แปลว่าจริงๆตลาดคอนโดมันก็ยังไปได้อยู่เพียงแค่ว่าขอให้ space มันมันมีพื้นที่หน่อยแบบนี้ใช่ไหมคะอืมอืมแล้วแล้วในแง่ของการดีไซน์ล่ะคะพี่เพชรพูลวิลล่าที่ผ่านมาคือเอี้ยนเองก็มีโอกาสได้ไปพักพูลวิลล่าที่ภูเก็ตนะแต่ว่าเอี้ยนอยากรู้ว่าปัจจุบันน่ะเทรนด์เรื่องของการดีไซน์มันมันเป็นยังไงคะแบบไหนถึงถึงตอบโจทย์ตลาด
ใช่ค่ะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยบ้านในภูเก็ตนะคะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะทรงไทยนะคะหลังคาสูงเนาะเป็นจั่วนะคะแต่ต
อืม ไทยจ๋าใช่ไหมอืม
ใช่ ค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้ลูกค้ากลุ่มคนไทยจะชอบบ้านที่มีลักษณะมีมีความเป็น modern มากขึ้นนะ clean ขาวๆโล่งๆโปร่งๆนะคะและฟังก์ชันในบ้านเนี่ยยังคงเป็นแบบ Open Plan ซึ่งอ่าก็จะเป็นห้องลักษณะของห้องครัวห้องนั่งเล่นที่ต่อกันเปิดโล่งกว้างและมีห้องทำงานนะคะไว้สำหรับทางพ่อแม่ที่อยากจะสามารถจะ work concept อย่างที่เราทราบกันก็คือ concept work from home หรือทำงานจากที่ไหนก็ได้รวมถึงที่บ้านได้ด้วยส่วนลูกค้าต่างชาตินะคะจริงๆก็ยังคงชอบแบบสไตล์ที่เป็นไทยนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เหมือน
อืมมีกลิ่นอาย
ใช่แต่อาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนคือเน้นไทยมากแต่ปัจจุบันเนี่ยจะออกเป็นของไทย
อืม
contemporary บ้านตอนเนี้ยจะมีการออกแบบเพิ่มเติมนะคะในส่วนของห้องสปาห้องดูหนังห้องทำงานคือพี่มองว่าลูกค้าเนี่ยเอ่อพอเป็นกลุ่ม end user แล้วเนี่ยเขาต้องการสิ่งที่เอ่อเพิ่มเติมในบ้านก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกอยากมีมีห้องสปาห้องดูหนังและห้องทำงานเพิ่มขึ้นด้วยเพราะตัวเองอยากอยู่เองอยากใช้เองนะคะ
ที่ผ่านมานี่เอ่อตอนนี้คิดว่าจากวันนี้จนถึงอนาคตแนวโน้มยังคงนี้ต่อไปไหมคะ
จริงๆ ช่วงระหว่างโควิดจะไม่ได้เห็นตัว product ใหม่เนี่ยเปิดขึ้นมาในตลาดเลยอะค่ะน้องเอี้ยนทางผู้พัฒนาโครงการเองเนี่ยอยากจะดูแนวโน้มตลาดว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยได้ชัดอย่างปลายปีที่แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นทางเจ้าของโครงการเนี่ยได้มีการทำโครงการพูลวิลล่า launch ขึ้นมาเยอะขึ้น และเร่งทำบ้านตัวอย่าง เพื่อที่จะเราเปิดประเทศเนี่ยลูกค้าต่างชาติจะได้กลับเข้ามาชมบ้านตัวอย่างที่พร้อม ส่วนถ้าพี่พูดถึงตลาดคอนโดเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่าตลาดวิลล่าหน่อย ตลาดคอนโดเนี่ยก่อนช่วงโควิด ผู้ซื้อเนี่ยจะเป็นชาวจีนและชาวรัสเซียเป็นหลัก และสองกลุ่มนี้ก็ยังเดินทางมาภูเก็ตไม่ได้นะคะ เนื่องด้วยเรื่องของข้อจำกัดในการเดินทาง หากสองกลุ่มนี้กลับมาได้ พี่คิดว่าตลาดคอนโดก็อาจจะกลับมาคึกคักกันเพิ่มขึ้น จากที่เราคุยกันเราเห็นว่าเอ๊ะมีแต่บ้านเท่านั้นนะที่ขายออกกันได้ในช่วงนี้ แต่จริงๆเนี่ยพี่ก็มองว่าหากทางเจ้าของโครงการนะคะที่เขามีที่ดินติดทะเลหรือคอนโดซีวิวนะคะที่พัฒนาเป็นคอนโดซีวิวได้เนี่ยความต้องการในการซื้อคอนโดเนี่ยก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเนื่องจากด้วยงบประมาณของลูกค้าเองที่อาจจะซื้อบ้านหลังใหญ่ที่เป็นซีวิวเนี่ยไม่ได้เพราะบ้านเหล่านี้มูลค่าเนี่ยอาจจะสูงไปมากแล้ว โครงการเหล่านี้ถ้าได้รับพัฒนาโดย developer ที่มีชื่อเสียงรวมถึงเรื่องของมีการบริการเรื่องของการปล่อยเช่าให้ด้วย พี่เองก็มองว่าโครงการเหล่านี้จะกลับมาขายได้อีกครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในช่วงนั้นๆด้วยค่ะน้องเอียน
แปลว่าแบบนี้เอี้ยนสรุปแบบนี้ถูกไหมคะคือจริงๆแล้วคอนโดมันไปได้เนื่องจากว่าราคาของคอนโดเนี่ยมันสามารถจับต้องได้ง่ายกว่าแบบวิลล่าว่างั้นเถอะความต้องการของลูกค้าที่อยากจะซื้อ property ก็มีความต้องการมากขึ้นอาจจะโอเคไม่ติดทะเลก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ต้องได้เห็นทะเลบ้างล่ะหรือแม้แต่ฟังก์ชันทำให้เขาใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นรวมไปถึงพวกการมีการบริหารการลงทุนอะไรแบบนี้ให้เขาก็จะรู้สึกว่าเขาซื้อง่ายขายคล่องสามารถกล้าลงทุนในอะไรที่เป็น Product แบบคอนโดในภูเก็ต
ใช่ค่ะน้องเอียน
แล้วถ้าวันนี้เนี่ยพี่เพชรมองว่าตอนนี้ตลาดหลังจากที่จะมีทั้งภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือแม้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องตรวจอะไรมากมายแล้วเราก็สามารถเข้ามาภูเก็ตได้เลยพี่เพชรมองว่าอันนี้มันจะเป็นทรายที่ทำให้ให้เราแบบ active ขึ้นไหมคะในตลาดภูเก็ต
คิดว่าความต้องการในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ตนะคะสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่นอกประเทศเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ จริงๆเอ่อเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แคมเปญเองก็เป็นนโยบายที่ดีนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ได้ผลเท่าที่เราคาดหวังไว้ แต่ก็อาจจะช่วยให้คนเดินทางเข้ามาเยอะขึ้น เรื่องที่เราจะมีการยกเลิกของ Test and Go ด้วยเอง พี่ก็ยังเชื่อว่าตลาดก็น่าจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้
ถ้าเท่าที่ฟังจากพี่เพชรเล่าให้เอี้ยนฟังมาทั้งหมดนะคะ เอี้ยนพอจะสรุปคำตอบใน อี พี นี้แบบนี้ได้ไหมคะ ว่าทำไมตลาดอสังหาภูเก็ตเนี่ยกระแสยังไม่ตกแล้วก็ไปได้ดี เพราะว่าเมื่อตลาดหนึ่งที่เคยเคยเป็นตลาดของภูเก็ตก็คือตลาดตลาดชาวต่างชาติเนี่ยมันปิดลง ประตูอีกบานหนึ่งก็คือตลาดคนไทยมันเปิดขึ้นทำให้มันพอที่จะมีมีความตอบรับจากคนในประเทศ แล้วตอนนี้มันก็ยิ่งไปต่อได้อีก ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เพชรมากนะคะ ที่วันนี้มาแชร์ริ่งข้อมูลตลาดภูเก็ตให้เราฟัง
ค่ะยินดีมากค่ะน้องเอียนค่ะพี่ก็ดีใจชาวไทยนะคะให้ความสนใจในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยในภูเก็ตที่เพิ่มขึ้นนอกจากชาวต่างชาตินะคะที่เป็นตลาดหลักๆของเราอย่างสมัยก่อนที่ในตัวแทนของคนภูเก็ตก็อยากให้มาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะๆเพราะว่าเรามีอาหารที่อร่อยทะเลที่สวยงามชายหาดที่ขาวมากๆ
ขอบคุณมากค่ะพี่เพชรแค่ฟังแบบนี้เอี้ยนก็อยากจะพุ่งตัวไปภูเก็ตเลยค่ะเพราะว่าเอี้ยนชื่นชอบอาหารภูเก็ตเป็นพิเศษและสุดท้ายนี้ค่ะเอี้ยนขอขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตาม Open Floor from CBRE จนมาถึง อี พี สิบเอ็ด นี้แล้วนะคะแล้วก็ไว้พบกับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ Insight ดีๆของตลาดอสังหาแบบนี้กันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านขอบคุณมากค่ะ
Open Floor from CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง